กรณีที่น่าละอายเป็นกรณีที่รับไม่ได้นะครับ เพราะว่าชัดเจน ว่าเครนก่อสร้าง รถไฟยกระดับ นะครับหรือสะพาน ถล่มครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าเกิดจำที่สะพานที่ลาดกระบังได้ก็เครนแบบเดียวกัน ถ้าเกิดจำที่พระรามสองได้ก็เครนลักษณะเดียวกัน ที่สีคิ้วเนี่ยตกลงมาทับรถไฟโบกี้นี่บิดเลยนะครับผมภาวนาว่า อย่าให้มีการสูญเสียเลย สิ่งที่เกิดขึ้นบอกอย่างนี้เลยครับ เพราะว่าคนกระทำผิดคนประมาทไม่เคยเข็ดหลาบ เพราะบ้านเราไม่มีกฎหมายความปลอดภัยสาธารณะ ไม่มีเจ้าภาพ เกาหลังกันเอง เวลาเกิดความสูญเสีย ก็ให้หน่วยงานที่เป็นเจ้าของงานไปค้นหาความจริง คุณเคยได้ความจริงไหมไม่เคย คุณเคยเอาคนผิดมาลงโทษไหมไม่เคย มันก็ถล่มมันก็เจ็บมันก็ตายอีกผมตั้งใจจะออกกฎหมายความปลอดภัยสาธารณะท่านก็รู้อยู่ครับ และพรรคไทยก้าวใหม่มีนโยบายเรื่องการจัดการกับภัยพิบัติชัดเจน ขอให้เรามีสสพอเถอะครับ ท่านจะเห็นไอ้คนผิดเหล่านี้ ต้องรับผิดชอบทั้งแพ่งทั้งอาญา